สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel ครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรแต้มรวมนะครับแต้มรวมสองตัวบนสองตัวล่าง งวดที่แล้วแต้มรวมสองตัวล่างลงไว้เทียบชนสองสูตรนะครับก็ผลปรากฏว่าเข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ ตัวชนก็เลยหลุดนะครับ ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี่ตัวชนจะผิดนะครับ งวดนี้ก็ลองดูนะครับเอาสูตรใหม่มาเทียบชนให้นะครับกับสูตรเก่า ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับก็คือสูตรนี้ เดี๋ยววันนี้มีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชนนะครับ บางงวดก็ ชนกันสองตัวสามตัวนะครับสี่ตัวก็มีบางงวดนะครับ ก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูถ้าใครไม่มั่นใจนะครับในแต้มรวมก็ พิจารณาเอานะครับหรือจะดูไปประกอบนะครับการตัดสินใจ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับจากงวดที่ออกเก้าหนึ่งทั้งสองสูตรนะครับ งวดแรกนี้จะชนกันสามตัวเจ็ดศูนย์เก้านะครับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งก็คือแต้มศูนย์นะครับแต้มรวม กับผลรางวัลที่ออกสี่หกนะครับงวดต่อมานะครับสี่บวกหกเป็นสิบนะครับผมก็ แต้มรวมก็คือแต้มศูนย์นะครับ ชนกันเก้าสองหนึ่งนะครับออกหกหกนะครับแต้มสอง ชนกันแปดหนึ่งเจ็ดนะครับออกสี่สี่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปด ชนกันสี่ตัวสี่แต้มเก้าสองแปดหนึ่งออกหกสามนะครับหกบวกสามเป็นเก้า ชนกันสองตัวห้ากับแปดนะครับออกหนึ่งสี่แต้มห้าเข้ามา ชนกันสามตัวหนึ่งสี่ศูนย์นะครับออกเก้าหนึ่งแต้มศูนย์ ชนกันเจ็ดสามหกนะครับสามตัวกับรางวัลที่ออกแปดห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามแต้มสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่ที่สองตัวเจ็ดกับศูนย์ กับผลรางวัลที่ออกแปดเก้า แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับผลของแต้มรวมคือแต้มเจ็ดอันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับและอนาคตนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดนี้ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับจากงวดที่ออกเก้าหนึ่ง ของงวดที่แล้วที่ลงไว้นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มสูตรนี้ ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามนะครับ กับผลรางวัลที่ออก แปด เก้านะครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ ตัวชนผิดนะครับ ไม่ชนตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะครับเข้ามานะครับ แต้มเจ็ด สูตรที่ผิดเราก็พักไปนะครับสูตรไหนเข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับในงวดต่อไป ของงวดนี้นะครับเรามาดูกัน ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น สาม หก เก้า สองนะครับห้าตัว สิบเจ็ดมค หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับในงวดนี้ สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขหกตัวนะครับก็เยอะอยู่ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีก แต่ที่ทำเป็นตัวอย่าง เท่ากันจากงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรกนี้สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับ ได้เลขแปด ตัวแรกลบนะครับ ลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับสูตรนี้เยอะนะครับ แต่เรามาเทียบชนเรานะครับเราไม่เอาทั้งหมด กับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับแต้มศูนย์ มาต่อมานะครับหกสี่นะครับแต้มศูนย์ หกหกแต้มสอง สี่สี่แต้มแปด หกสามแต้มเก้า หนึ่งสี่แต้มห้า เก้าหนึ่งแต้มศูนย์ แปดห้าแต้มสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกได้เลขหกลบหนึ่งตัวแรกนะครับเหลือห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ ทั้งหมดหกตัวกับผลรางวัลที่ออก แปด เก้านะครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดเข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับของงวดนี้นะครับ บวกกันแล้วได้สิบหก ตัวแรกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับ สิบเจ็ด มค หกเจ็ด แต้มรวมนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับสองสูตรนี้ แต้มที่ชนนะครับก็จะมีแต้มศูนย์ แต้มสามไม่มีมีแต้มหก แต้มเก้า แต้มสองไม่มีนะครับชนกันสามแต้ม ชนกันสามแต้มนะครับ แต้มศูนย์แต้มสาม โทษทีนะครับ แต้มศูนย์แต้มหกแต้มเก้านะครับ แต้มหกแต้มเก้านะครับ สิบเจ็ดมคหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับแต้มรวมสองตัวบน งวดที่แล้วลงไว้หลุดนะครับงวดที่แล้ว ทั้งสองสูตรนะครับหลุด งวดนี้ก็ลองดูนะครับถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ แต้ม รวมสองตัวบนสูตรเดียวนะครับใช้สูตรเดียวเพราะว่ามีแค่สี่แต้ม งวดแรกแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสอง ได้เลขสองตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก สี่ตัวสี่แต้มนะครับกับรางวัลที่ออก สองศูนย์สองนะครับแต้มรวมสองตัวนะครับแต้มสอง บวกกันแล้วนะครับได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับออกสี่ หกนะครับแต้มศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสอง หนึ่ง สาม หกนะครับออกห้า หนึ่งนะครับแต้มหก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่นะครับออก เก้า เก้า ศูนย์นะครับแต้มเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสาม ยี่สิบห้า ห้า สี่ หก เก้านะครับกับผลรางวัลที่ออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับเก้า เจ็ดนะครับสองตัว แต้มหก บวกกันแล้วได้สองนะครับสอง หนึ่ง สาม หกนะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้า เจ็ดนะครับแต้มสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดลบหนึ่งตัวแรกนะครับเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับได้เก้า เก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสองนะครับสี่ตัวสี่แต้ม กับรางวัลที่ออกห้า สี่ สี่นะครับสองตัวนะครับสี่ สี่ก็คือแต้มแปด สถิติก็ เจ็ดงวดนะครับที่ผ่านมานะครับเรามาดูของงวดนี้ งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ได้เลขสองนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สามนะครับสามบวกสามนะครับได้หก สี่ตัวสี่แต้มสิบเจ็ด หก หก เจ็ดครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนนะครับ จะมีแต้มไหนมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูถ้าใครไม่มั่นใจก็ ดูไปผ่านๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ